ค่ะ จะมาสาธิตนะคะแหนบพระนะคะ ลูกค้าบางท่านบอกว่าดูจากรูปไม่ชอบนะคะ กลัวการแต่งรูป ขอเป็นการดูวิดีโอไลฟ์สดนะคะ อันนี้เราจะมาแนะนำนะคะ แหนบนะคะ รุ่นขวามือนี่คือรุ่นแกะลายมือนะคะ รุ่นนี้หนาและก็ใช้ทนด้วยนะคะ สวย ตัวต่อไปคือยิงเลเซอร์นะคะ การทำลวดลายโดยการใช้เลเซอร์ยิงเข้าไปตรงที่ตัวก้านของทองนะคะ ก็จะได้ลวดลายอย่างนี้ ข้างหลังนะคะ ข้างหลังเรียกตัวหนอนนะคะ ไว้เปลี่ยนพระได้ตัวนี้นะคะ
อันนี้เขามาซื้อมาเองหรือว่า
การใช้ตัวหนอนก็คือบิดเข้าไปเลยค่ะ หมุนเข้าไปเลย
ซื้อมาเองประมาณ2 ปี
ปิดประตูให้สนิทหน่อยเสียงมันเข้า ตัวนี้
ตัวนี้จ้างัวเป็นตัวนี้
ใช้ได้หลายองค์นะ บางคนใส่เข้าไปใน3องค์เลยนะคะ ตัวเหน็บพระเอาเหน็บเข้าไปเลยค่ะ โชว์ลวดลายทองตรงนี้นะคะ แล้วก็งานเพชรตัวนี้ก็ขายดีนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกที เป็นรุ่นเพชรตัวนี้ รุ่นแกะลาย อันนี้หน้าหนานะคะ ประมาณ 2.5 มิลนะคะ ก็จะเห็นลวดลายอย่างนี้นะคะ มีทองลงยา มีงานฝังเพชร แล้วก็มีงาน ยิงเลเซอร์นะคะ ตัวไหนที่ไม่มีตัวหนอนให้ก็ซื้อเพิ่มได้นะคะ
ไม่รู้ทำงานก็เป็นงาน มันชื่ออะไรวะ
ตัวต่อไปนะคะแหนบลวดนะคะ เราจะนำเสนอแหนบลวด
ที่วายทอง
แหนบลวดนะคะ ก็จะเป็นเหมือนลวดดัดไปดัดมานะคะ ตัวต่อไปขัดเงาค่ะแหนบขัดเงาตัวนี้เราจะมีของแถมให้เป็นผ้าเช็ดเงินนะคะ จะได้มีความเงาตลอดนะคะ งานลงยามีหลายลายนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหลือลายเดียว งานฝังเพชรฝังพลอยรุ่นฝังเพชรหมดนะคะ ตอนนี้เหลือแต่ฝังพลอย CZ นะคะ ข้างหลังมีตัวหนอน บางรุ่นก็มีตัวหนอนให้ บางรุ่นก็ไม่มีให้นะคะ รุ่นไหนไม่มีให้ เราแนะนำให้ซื้อตัว แนะนำให้ซื้อเป็นตัวก้ามปูนะคะ ตัวนี้คือตัวก้ามปู ไว้เปลี่ยนพระได้ทุกวันนะคะ ก็คือใช้เหมือนกันค่ะ วิธีการใช้ก้ามปูนะคะ มันจะมีสปริงล็อกอยู่ตรงนี้นะคะ บางคนไม่รู้จักก็ไม่รู้จักจริงๆ ถามว่าใช้ยังไงนะคะ บางคนใช้แล้วก็เฉยๆ กดเข้าไปเลยค่ะ
อีส่งความใส่เนาะ
กดแป๊กเข้าไปมันจะเข้าง่าย เวลาออกก็เหมือนกัน มันมีสปริงอยู่ กดออกมาเลยค่ะ มีสปริงอยู่อย่างนี้นะคะ เอาให้ดูก่อน สปริงจะมีรอยนี้ แป๊บแป๊บแป๊บ วิธีใช้ กดเลยค่ะ 1 2 3 กด ไม่ต้องไปฝืนมันนะคะ ถ้าฝืนแล้วหักซ่อมไม่ได้นะคะ เสียอย่างเดียว แล้วก็เอามาขายคืนได้ เปิดก็เหมือนกันนะคะ เปิด เปิดปิดใช้เหมือนกันนะคะ วิธีใช้ก้ามปูนะคะ วิธีการใช้สปริงกลมนะคะ สปริงกลมก็คือใช้กับ ลังดุมนะคะ สปริงกลมนะตัวนี้
0.22
มองชัดไหม สปริงกลมนะคะ ตัวนี้ สำหรับลังดุมนะคะ ปกเสื้อต่างๆนะคะ ใช้ก้ามปู เหมือนเดิมนะคะ ใช้สปริงล็อกเข้าไปเหมือนเดิม บางคนผู้ชายที่ไม่อยากใช้แหนบนะคะ ใช้เป็นลังดุมแทน ลังดุม เลือกลังดุม ใส่ที่ปกเสื้อนะคะ จะมีตรงที่ติดกระดุม ก็คือเกี่ยวเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้ ก็จะติดลงมาอย่างนี้
ไม่ไม่เนี่ย
ลูกค้าจะได้เข้าใจวิธีการใช้นะคะ
เปลี่ยนไลฟ์สดเหรอ
แหนบลวดนะคะ แหนบลวดที่แจ้งไว้ตัวนี้ อันนี้คือสามารถใส่ห่วงพระไปได้เลยนะคะ หรือจะใส่ก้ามปูก็ได้ วิธีการใช้ก็ง่ายค่ะ เหมือนการเหน็บไว้ที่เสื้อเหมือนกัน ก็จะเหมือนมี ทองเหน็บอยู่ ตัวต่อไปนะคะ แหนบนาคนะคะ แหนบนาคก็จะมี คล้ายกันนะคะ แหนบลวดนาค แล้วก็มีลวดลายยิงเลเซอร์นะคะ ลวดลายจากเครื่อง ตัวนี้มีตัวหนอนให้แล้ว ตัวไหนที่ไม่มีซื้อก้ามปูได้นะคะ
ถ้าไม่เป็น
แหนบก็จะมี
ที่หัว
ลวดลายตามนี้นะคะ ของที่ร้าน
เออ ก็คนเดียวกันทั้งสามคือกัน สองคนทั้งแม่ทั้งแม่
ตัวนี้นะคะ มีหลายรุ่นหลายลายนะคะ วันนี้ก็จบการนำเสนอสินค้าเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ